ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 5406 ขณะที่ว่านโพจุนเคาะแป้นพิมพ์ด้วยปลายนิ้ว ปืนป้องกันระยะประชิดทั้งสามที่ล็อกเป้าเข้ากับร่างของโอปอจุน ลำกล้องสีดำสนิทเริ่มหมุนทันที หลังจากนั้น กระสุนขนาด 30 มิลลิเมตรก็พุ่งออกมาจาก 18 ลำกล้องของปืนทั้ง 3 กระบอกอย่างรวดเร็ว กระสุนจำนวนมากเจาะทะลุห้องกระจกพรางตัวแตกกระจาย ตามขีปนวิธีที่เรียกว่าจูบแห่งมัจจุราช เปลวไฟไหลบ่าเป็นสายโอบล้อมโอปอจุนอย่างบ้าคลั่ง เสียงปลอกกระสุนหล่นลงพื้นดังทียิบ ความเร็วของกระสุนนั้นเร็วกว่าความเร็วของเสียง แต่ในระยะใกล้ขนาดนี้ ความเร็วนั้นไม่อาจคำนวณได้ชัดเจน ภายใต้สถานการณ์ปกติ ถ้ามีคนถูกซุ่มยิงห่างออกไปหลายร้อยเมตร เขาจะต้องถูกยิงก่อนแล้วค่อยได้ยินเสียงตามมา อย่างไรก็ตาม โอปอจุนได้สังเกตสิ่งรอบข้างอย่างระมัดระวัง เนื่องจากความเร็วของแสงเร็วกว่าความเร็วเสียงและการเคลื่อนที่ของปากกระบอกปืนมาก ดังนั้นโอปอจุนจึงพบตั้งแต่ยังไม่ได้ยินเสียงหรือถูกปะทะด้วยกระสุนปืนว่ากระจกของทั้งสามห้องด้านบนแตกพร้อมๆกัน และมีเปลวไฟสายยาวอย่างน้อย 1-2 เมตรพวยพุ่งออกมาจากห้องกระจกแต่ละห้อง ในขณะนี้เขารู้ทันทีว่าถูกซุ่มโจมตี ยิ่งไปกว่านั้น ประสาทสัมผัสที่เฉียบคมของเขาได้สังเกตเห็นว่า ในห้องกระจกทั้งสามห้องนั้นมีหัวรบที่เร็วและทรงพลังจำนวนมากถูกยิงตรงมาที่เขา หัวรบแต่ละหัวนั้นให้ความรู้สึกที่อันตรายยิ่ง และในขณะนี้โอปอจุนก็รู้สึกหวาดกลัวอย่างถึงที่สุด ในชั่วพริบตา เขาระเบิดพลังวิญญาณในร่างออกทันที และวิ่งไปทางด้านขวาของเขาอย่างสิ้นหวัง อย่างไรก็ตาม ปืนป้องกันระยะประชิด3กระบอกนี้อยู่ห่างจากเขาเพียงไม่กี่ร้อยเมตร แม้ความเร็วของเสียงและความเร็วในระยะเริ่มต้นของกระสุนจะช้ากว่าความเร็วแสงมาก แต่ความเร็วเริ่มต้นของ AK630 นั้นสูงถึง 900 เมตรต่อวินาที ดังนั้นในระยะทางสั้นๆ เช่นนี้ เวลาตอบสนองของโอปอจุนจึงมีน้อยกว่าครึ่งวินาทีด้วยซ้ำ แม้ว่าโอปอจุนจะวิ่งด้วยกำลังทั้งหมดของเขาแล้ว แต่เขาก็ยังตระหนักได้อย่างน่าเศร้าว่าตำแหน่งปัจจุบันและตำแหน่งเป้าหมายข้างหน้าที่เขาต้องการหลบหนีนั้น ถูกปกคลุมด้วยหัวรบที่รวดเร็วมากเหล่านั้น นี่หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะหลบพ้น ในขณะนี้ภายในใจของโอปอจุนเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง เขาไม่เคยคาดคิดว่าด้วยการบ่มเพาะของเขาเองยังต้องรู้สึกคับแค้นใจในสถานที่แห่งนี้ ที่น่าสลดใจยิ่งกว่าคือ ความเร็วของกระสุนปืนต่อต้านอากาศยานระยะประชิด AK630 นั้นมากกว่าความเร็วเสียงถึง2เท่า โอปอจุนไม่ได้ยินแม้แต่เสียงปืน แต่กระสุนปืนจำนวนมากก็พวยพุ่งเข้าใส่ที่เบื้องหน้าเขาแล้ว โอปอจุนรู้สึกเพียงว่ามีวัตถุจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งเข้ามาที่ข้างลำตัวของเขา วินาทีต่อมา เขารู้สึกถึงอาการปวดอย่างรุนแรงที่ข้อเข่าขาขวา และเขาก็แทบหมดสติทันทีที่หัวเข่าถูกทำลาย กระสุนจากปืนต่อต้านอากาศยานที่ยิงเข้าใส่เข่าขาขวาของเขา สามารถเจาะเกราะที่หนาถึง3 นิ้วได้ และร่างกายของโอปอจุนก็ไม่อาจต้านทานมันได้เลย ดังนั้น กระสุนนัดนี้จึงทำลายข้อเข่าขวาของเขาแตกออกเป็นชิ้นๆ เห็นน่องและเท้าขวาของเขาก็ปลิวขึ้นไปในอากาศ โอปอจุนรู้สึกเพียงว่าจุดศูนย์ถ่วงของเขาหายไปกระทันหัน ร่างกายทั้งหมดของเขาล่วงไปทางด้านหน้าขวาอย่างควบคุมไม่ได้ แต่ก่อนที่ร่างกายของเขาจะได้สัมผัสกับพื้น เขารู้สึกว่าร่างกายด้านขวาของเขาถูกกระแทกอย่างแรงครั้งแล้วครั้งเล่า เขามองลงไปโดยไม่รู้ตัว คนทั้งร่างก็ตกใจจนสติแตกทันที ในเวลานี้ร่างกายของฉันอยู่ที่ไหน ลำตัวของเขาและร่างกายส่วนล่างทั้งหมดแตกกระจายเป็นเศษกระดูก เศษเนื้อ และฝอยเลือดที่ฟุ้งกระจาย บทที่ 5407 จากนั้นเขาก็รู้สึกว่าหัวของเขาหมุนไปอีกทางในทันที ในขณะที่หมุนนั้น เขารู้สึกว่าคอของเขาถูกกระสุนทำลาย และแรงมหาศาลก็ทำให้ศีรษะของเขาตอนนี้เหมือนกับลูกข่างที่กำลังหมุนติ้ว ศีรษะของเขาลอยขึ้นไปในอากาศโดยตรง ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ ก่อนที่มันจะล่วงลงสู่พื้น ร่างกายของเขาถูกบดขยี้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้ว ในเวลานี้เองที่โอปอจุนเพิ่งตระหนักว่าศีรษะมนุษย์หลังจากที่ถูกตัดออกไป ในวินาทีแรก อย่างน้อยในครึ่งวินาทีสั้นๆ สติยังคงไม่สูญหายไปชั่วขณะหนึ่ง สมองของเขายังคงคิดได้ ตาของเขายังคงมองเห็น และหูของเขายังคงได้ยินเสียงคำรามของกระสุนเหล่านั้น สติสุดท้ายของโอปอจุนเต็มไปด้วยความโกรธเคือง ข้างแค้น และไม่เต็มใจอย่างยิ่ง เขาไม่เคยคาดคิดว่าสุดท้ายตนเองจะลงเอยด้วยสภาพศพเช่นนี้ เทียบกับคนขับแท็กซี่ที่ถูกตนเองสังหารด้วยความโกรธเกรี้ยว เขาแค่หัวขาด แต่ตนเองนั้นเกรงว่าจะไม่เหลือแม้แต่หัว ก่อนหัวที่หมุนอยู่กลางอากาศจะกระแทกพื้น กระสุนยังคงหวีดวิวอยู่รอบด้านอย่างหนาแน่น ระเบิดผนังด้านตรงข้ามเป็นผุยผง โชคดีในความโชคร้าย แม้ว่าร่างของโอปอจุนจะกลายเป็นเศษเนื้อ แต่หัวของเขาก็หลบการโจมตีที่หนาแน่นได้อย่างหวุดหวิด เพราะเป้าหมายมีขนาดเล็กและยังคงหมุนอยู่ แม้ว่ารูปแบบการกระจายกระสุนที่กำหนดโดยผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธของวังว่านหลงจะทรงอานุภาพสูง แต่ท้ายที่สุดพวกเขาให้ความสำคัญกับการครอบคลุมที่ให้กว้างขึ้น ดังนั้นความหนาแน่นของกระสุนจึงไม่เพียงพอที่จะลดพื้นที่ให้เหลือเท่าหัวกะโหลก ด้วยเหตุนี้ศีรษะของโอปอจุนจึงถูกรักษาไว้ชั่วคราว อย่างไรก็ตาม เมื่อกระสุนที่แผดเผาทำลายร่างของโอปอจุน เนื้อเยื่อของร่างกายเหล่านั้นไม่เกรียมจนอากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นไหม้ของเนื้อย่าง ส่วนผสมของกลิ่นที่แทรกซึมอยู่ในอากาศ แม้ตอนนี้โอปอจุนจะหายใจไม่ได้อีกต่อไป แต่หัวที่หมุนอยู่ยังได้รับกลิ่นนี้ผ่านทางโพรงจมูก ทำให้โอปอจุนรับรู้กลิ่นแปลกๆนี้อย่างเฉยชา อย่างไรก็ตาม เขาไม่สนใจเรื่องเหล่านี้อีกต่อไป ด้วยสติที่เหลืออยู่ เขาตระหนักว่าหัวของเขากำลังจะตกลงสู่พื้น ในขณะนี้เขายังรู้สึกโชคดีเล็กน้อยที่คิดว่าเขายังคงมีหัวที่สมบูรณ์ แต่เมื่อหัวของเขากำลังจะกระทบพื้น กระสุนจากปืนต่อต้านอากาศยานระยะประชิดก็เจาะเข้าที่เบ้าตา ในช่วงเวลาที่ลูกกระสุนปืนใหญ่เจาะเข้าไปในเบ้าตา สมองของโอปอจุนก็หยุดนิ่งไปทันที การรับรู้สุดท้ายของเขาเป็นไปตามคำของยุนรูเกอร์ ธุลีสู่ธุลี ดินสู่ดิน หลังจากนั้นลูกกระสุนปืนใหญ่ก็ทำลายหัวนั้นจนแตกกระจาย และสติสุดท้ายของโอปอจุนก็ดับลงเช่นกัน โอปอจุนที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ไม่เคยคาดคิดว่าที่นี่จะมีคนที่สามารถคุกคามความปลอดภัยของเขาได้ อย่าว่าแต่จะให้คิดว่าตนเองจะต้องตายที่นี่โดยไร้ที่กลบฝัง ทั้งว่านโพจุนและชิวจือหยวนได้เห็นกระบวนการร่างของโอปอจุนถูกระเบิดเป็นเศษเนื้อผ่านจอภาพ แม้ว่าพวกเขาจะคาดเดาจุดจบเช่นนี้ไว้แล้ว แต่พวกเขาทั้งคู่ยังคงตื่นตระหนกและหวาดกลัวอย่างมากในขณะนี้ จากรูปแบบการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วของโอปอจุน เห็นได้ชัดว่าความแข็งแกร่งของโอปอจุนนั้นเหนือกว่าพวกเขาสองคนมาก และปฏิกิริยาตอบโต้ที่แปลกประหลาดจนเกือบจะผิดปกตินั้น ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์พึงจะมีได้ แต่แล้วเป็นเช่นไร แม้ความเคลื่อนไหวของโอปอจุนรวดเร็วกว่าคนทั่วไปมาก แต่เขาก็ยังไม่มีโอกาสแม้แต่จะหลบหนีหรือต่อต้านกระสุนปืนป้องกันระยะประชิดที่ถูกยิงออกไปอย่างหนาแน่น ยอดฝีมือระดับสูงถูกกวาดล้างในทันที หากใช้อาวุธนี้กับพวกเขาสองคน พวกเขาคงไม่มีแม้แต่ปฏิกิริยาโต้ตอบด้วยซ้ำ ในเวลานี้มอเตอร์ของปืนต่อต้านอากาศยานเกือบหยุดทำงาน เนื่องจากระบบตัดสินว่าเป้าหมายที่ล็อกไว้ตายสนิท กระบวนการทั้งหมดใช้เวลาประมาณ 2 วินาทีเท่านั้น ใน 2 วินาทีนี้ ปืนป้องกันระยะประชิด 3 กระบอกยิงกระสุนรวมกันมากกว่า 300 นัด กลุ่มกระสุนเหล่านี้มีน้อยกว่า 1 ใน 10 ที่โจมตีถูกโอปอจุน หลังจากที่ว่านโพจุนหายจากอาการตกตะลึง เขาตระหนักว่าต่อจากนี้ไป แผนการพลิกความรังของเย่เฉินได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ดังนั้นเขาจึงหยิบเครื่องรับส่งวิทยุขึ้นมาทันที โพล่งออกไป ทุกคนปฏิบัติตามคำสั่ง ถอยอย่างเป็นระเบียบตามแผนการที่กำหนดไว้